19 เดือนกรกฎาคม 2568 เดินทางไปร่วมงาน สำคัญที่ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เป็นวันมหามงคล มหามงคลก็คือวันนี้วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา นะที่เราได้รู้จัก บุคคล ที่เป็นปทัฏฐานหรือเป็นตัวอย่างให้กับสังคม นะใน เพศของความเป็นสมณะก็คือวัด บ้านไร่หลวงพ่อคูณนะ ซึ่งราชทินานามของพระเดชพระคุณก็คือพระเทพวิทยาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 นะฮะสมัยก่อนเป็นอดีตและ วันนี้นะหลังจากที่หลวงพ่อได้ มรณภาพมาหลายปีละ นะลูกศิษย์ลูกหาก็ดำรงคงวัดเอาไว้ตอนนี้มีเจ้าคุณพระภาวนาประชานาถ หลวงพ่อนุช รัตนวิชโยเนี่ยเป็นเจ้าวาดวัดบ้านไร่ นะครับแล้วก็มีคณะกรรมการ ที่เป็นมือไม้แขนขาตาหู นะทำหน้าที่ด้วยความกตัญญูกตเวที นะสร้างความดี เหมือนหลวงพ่อผู้เป็นอาจารย์ก็คือหลวงพ่อคูณ นะวันนี้มีการกำหนดการระดมทุนทอดผ้าป่าสามัคคี นะซึ่ง ระดมทุนก็เพื่อที่จะก่อสร้าง หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกทั้งหลวงพ่อคูณทั้งอาคารที่จะต้องรองรับกัน เพื่อที่จะให้ความสะดวก นะแก่บุคคล ที่ศรัทธาในปฏิปทาของพระเทพพิทยาคมและหลวงพ่อคูณเนี่ยได้ มากราบมาไหว้มายังใจให้เกิดความศรัทธา ระลึกนึกถึงคุณธรรมแห่งความ เสียสละเป็นพระที่มีความเสียสละส่วนโดดเด่นแล้วก็มีคุณธรรมอีกหลายสิ่งอย่างเมตตาธรรมอย่างนี้เป็นต้น วันนี้จะได้รับเกียรติจากอดีตนายกรัฐมนตรี นะ ท่านทักษิณชินวัตรแล้วก็ท่านรองนายก อดีตรองนายกก็คือท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ แล้วก็ข้าราชการ นะหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ราชการฝ่ายการเมืองนะ ผู้นำท้องระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น นะแล้วที่สำคัญก็คือศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธเนี่ย นะมีมากมายหลายหลากในตำแหน่งแห่งหน้าที่เนี่ยมีเยอะ ไม่ใช่มีแต่ วัดบ้านไร่ที่ไหน นะเป็นระดับนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีนี่เคยมานอนนะ เคยมานอนที่วัดบ้านไร่มาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด หลวงพ่อก็ให้นโยบายว่ายาเสพติดเนี่ยมันควรจะทำอย่างไร เพราะมันเป็นพิษเป็นภัยเป็นการตัดทอนบ่อนทำลายอนาคตของคนในชาติในประเทศเนี่ย นะเราจะปล่อยให้มันกำเริบเสบสาร แล้วก็มาทำลายความมั่นคง ของมนุษย์โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมันคงไม่ถูกต้องหลวงพ่อท่านก็ ให้ไปในทาง ที่สามารถทำได้ในหลักของศาสนานะเราจะได้เคยได้ยินได้ฟังกัน นะแล้วก็ท่านอีกหลายคนนะโดยเฉพาะท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภท่านสสในเขตก็ เป็นลูกศิษย์ ไปมาหาสู่อะไรต่างๆเรื่องงานต่างๆก็รับ ภาระจัดภาระทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างสงบจบลงนะจะไม่ว่าเททองไม่ว่าเทรูปพระพุทธรูปหรือทำอะไรต่างๆทางการเมืองเราก็ช่วยเพราะว่า เราไม่ได้ถือว่า บุคคลที่เข้าไปในวัดเนี่ยจะต้องเป็นนั่นเป็นนี่แต่โดยภาพรวมเนี่ยให้ถือว่าเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธมีหน้าที่บำรุง รักษาปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา นี่คือหน้าที่ของชาวพุทธ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครไป ก็ไม่ได้เอาสถานะจะเรื่องการเมืองจะเรื่องราชการจะเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งไม่ต้องเอาไปวันนี้ ให้ไปในนามศิษย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ไปเพื่อที่จะไปเชิดชูบูชา คุณงามความดีบารมีธรรมของหลวงพ่อ ที่ท่านได้เคยสร้างเอาไว้เป็นร่องเป็นรอยเขาเรียกว่าไถ่รอยถอด เขาเรียกถอดทิ้งรอยเอาไว้คือรอยบุญรอยทางแห่งความดีงามอ่ะ เราก็จะเป็นศิษย์ก็จะต้องเดินตามรอยของท่าน เพื่อไม่ให้ รอยที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยมันเสื่อมสลายหรือมันสูญหายไป ทางวัดบ้านไร่เนี่ยโดยเฉพาะคณะกรรมการได้ คิดจัดสร้างหลวงพ่อคูณใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ น่าจะงบประมาณก็เป็นหลายๆ200 ล้านอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็สร้างมาในระดับหนึ่งพื้นฐานก็ได้รับความสะดวกจาก ข้าราชบดีหรือนักธุรกิจต่างๆที่เป็นในนามลูกศิษย์หลวงพ่อคูณเนี่ยไม่ว่าจะพื้นปูนซีเมนต์หรือเหล็กหรือแรงงานหรือปัจจัยส่วนต่างๆที่เคยระดมทุนเนี่ย ก็ทำให้ ได้การก่อสร้างขึ้นมาในระดับหนึ่ง นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่สำคัญก็จะ ร่วมระดมทุนกันอีกครั้งหนึ่ง นะจะให้ รูปหล่อ รูปปั้นรูปหล่อนะเขารูปเททองหล่อเนาะของหลวงพ่อคูณที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ได้ประดิษฐานให้เห็นสักทีหนึ่งนะครับ นะตอนนี้ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เป็นลูกศิษย์นะอย่างเช่นท่านทักษิณ ชินวัตรแล้วก็ท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภแล้วก็อีกหลายท่าน เป็นลูกศิษย์ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะก็จะมา ร่วม ระดมทุนทอดผ้าป่ากันวันนี้ มั่นอยู่ในการทำคุณงามความดีดีจะเป็นภูมิป้องกัน กายวาจาใจหรือชีวิตเราเนี่ยให้ตั้งอยู่ใน ความมั่นคงนะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความเจริญได้ ครับขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญครับ